สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับทางช่องสอพาโชคครับและสอพาโชคคนเดิมครับทางเพจนะครับ ฝากเพจสอพาโชคคนเดิมในเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ก็สอก็เดินทางมาถึงจังหวัดสุรินทร์ครับ มาตามแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็มาถึง ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งครับ ได้ข่าวว่าแม่ค้าเพิ่น เป็นเซียนคำนวณครับแต่เพิ่นบ่มักซื้อครับถูกมาทั้งปีครับเอาส่วนสิเป็นยังไงพี่น้องก็ตามพศมาครับเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่างวดนี้เซียนเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ เจ๊ครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้แวะมาเนาะก็ได้ข่าวว่าเจได้แนวทางดีๆเด็ดๆเคยให้พี่ให้น้องเพิ่นคือทีมงานเพิ่นเคยมาทายแล้วก็เข้ามาทุกงวดบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีมงานเฮามาทายเนี่ยจักงวดแล้วครับ
เพิ่งมาทายสองงวดนี่งวดนี้งวดที่สามค่ะค่ะ
สองงวดนี้งวดที่สามนะครับ ก็คิดว่างวดนี้ก็สิปังๆคือเก่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่ค่ะเขาทุกงวดถึงแต่ว่า
มาพี่น้องเอฟซี
ก็คือว่าแหล้วเนาะมันดวงไผดวงมัน แล้วแต่โชคไผโชคมันนะ
แล้วผู้แล้วแต่ผู้สิจับถือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ
บ่เราจับ
การเลขก็บ่เกิน
โอ้เราจับให้
ให้เอง
นี้หรอกค่ะ
เอง
ครับนี่เราเห็ดขึ้นมาออกมา
อันนี้เราเฮ็ดเป็นชุดชุดใหญ่ไปก่อนแต่เราสิจับแยกให้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับ
ครับคันเฮามีทุนหลายก็ตามนั่นได้เลยแต่ก็หลายโตแต่เพิ่นจับมา
ค่ะ
นำงวดก้อนให้จักโตก่อนครับคุณพี่
ให้ให้ให้ไปสองสอง ให้ไปสามโต
สามโต
เจ็ดสี่แปดกับห้าห้าแล้วก็สี่สี่จ้ะ
ครับ โอ้
จ้ะ
งวดงวดนี้สิให้สามโตคือเก่า
นี่นี่อันเก่า
โอ้สถิติ
อันเก่า
อ่าเห็นบ่น่ะขนาดเห็นบ่เก่า
นี่อันเก่า
มันสติเราอยู่เด้
อันนี้ของงวดที่แล้วก่อนนู่น
อ่านักคำนวณตัวนี้แม่
พูดน่ะ
<laughs>
ป้ามาถือทางแล้วพี่น้อง
นะคำสอน
ป้าป้าหาหมองนั่งก้อนบาดนี้
อันนี้งวดนี้บันทึกนี้
เออหาหมองนั่งอีกครับเนาะ
อ่าหาภาพเจไปหมองนั่งก่อนป้าครับผม
ค่ะ บนสแกนะคะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์บ้านโนนค้อนะคะห่างจากอำเภอออกมากับประมาณสองกิโลกว่าๆละค่ะ ค่ะ
มาพี่น้องมาอุดหนุนได้เนาะเราแวะไก่เคียงหรือเดินทางผ่านมากอะมาหาเจเออซื้อยังก่อนเอาพ่อ
ค่ะ แตงโมจ้ะ
เจ๊แตงโมนะครับ
เจ๊แตงโม
จ้าคือแตงโม
ซื้อมวนเด็เนี่ย
แตงโมลูกโต
ก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่ง
ค่ะ
สำหรับแนวทางของงวดวันที่สิบหกนี้ ที่ว่าชุดใหญ่ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยครับผมนะครับเป็นเป็นตัวเลขที่คัดไว้แล้วหรือว่าเป็นตัวเลขที่ยังไม่ได้คัดครับตัวนี้
ค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นตัวชุดชุดร่วมเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าแม่นโตที่ค่ะออกมาคือสามตัวค่ะ
เอาตัวมันถือเลยครับ
เอาตัวมันสิออก
เออ
เราถูกใจนะพี่น้องเนาะ
นั่น นั่นผมสี่ถีกทีนึง
อย่าว่าศูนย์เด้อ
นั่น สามตัว
สามตัว
เท่านี้
จ้า มักเลขศูนย์มาค่ะ
มากอยู่ครับ
ส่วนตัวก็มักเป็นศูนย์เป็นพิเศษครับ
โอเคค่ะ มักเลขศูนย์
ครับ นั่นมาตัวเดียวกันอีก
เจ็ดศูนย์โอ้
เอาวงกลมเนี่ยนะครับเจแล้วบัดทีนี้
ตัว
ปากกาแดงมีบ่ครับเดี๋ยวขอปากกาแดงผมหน่อยครับเจ
ครับวงกลมเนี่ยนะครับ
มีปากกาแดงบ่
ครับพี่น้ำไอ้
น้ำผู้ใดเมื่อกี้
อ๋อมีอยู่ค่ะ
น้ำเจ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปากกาแดงดีความสีเด่นชัดเจนเด่นชัดอ่านะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสิขึ้นหน้าจอด้วยครับไอ้มิน
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะ
เอาเบอร์โทรเพิ่นน่ะไหมล่ะน้ำแน่
อ้าวนี่ซิเบิล
ใส่เบอร์โทรไปนำบ่
เอาเบอร์โทรนำแน่ค่ะแม่ค่ะ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
โอ้ยอย่าท่านเถอะสิ
ขออนุญาต
อืมเราจะเออครับ
ขออนุญาตเนาะ
ขออนุญาตนะ
ครับ
เอาบ่เป็นหยังจ้ะ
คะเบอร์โทรค่ะ
ครับครับอ่าโอเคโอเคครับผมเพราะว่าจังนั้นก็เพิ่นก็อาจสิบ่มีเวลาเนาะ
แมนแมนอ่ะ
ค่ะแมน
เพราะ
เพิ่นเฮ็ด
ค่ะ
ว่าทำงานขายของครับ
งานเนาะ
ค่ะเวลาหนูหน่อยแห้งค่ะ
สองเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
นะครับ
ใจแห้ง
ตามนั้นเลยได้ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
อ่ะกดเลยครับแคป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 
อ้าวนะครับไปพี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้เด้อพี่น้องนะครับ
เอ อนั่นแหละเดี๋ยวเราจัดให้แล้ว
สวยงามสวยงามครับพี่น้อง อ้าวนับหนึ่งนับสองนับสามแคปเด้อพี่น้อง
แคบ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 
ครับ
เอ็นเอ็นไปทางนั้นจักหน่อยนะคะหัวมันนั่นลง
เห็นใส่ในจอนะครับเออนะครับอยู่หน้าจอท่านผู้ชมเด้อครับเดี๋ยวมินดึงขึ้นสัญญาณหน้าจอให้
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือเออแบบเรือ ลั่นทุง
เรือค่ะเรือ
รอเรือรอตั้งตั้มเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ ขอถามนะครับเจครับผมนะครับสูตรของเจนี่ครับตั้งแต่เฮ็ดมานี่ประมาณโดนไปได้ละครับ
ปีก็กว่าละค่ะที่เฮ็ดมา
เฮ็ดมา
จ้า
เป็นเป็นความชอบส่วนตัวหรือว่าเป็นจังใดครับที่ตั้งใจเฮ็ดมาแบบนี้ รู้สึกว่าจังใด
พ่อเรามักเล่นแต่ว่าลูกบ่มัก
โอ
แต่ว่าบัดทีนี้นั่งก็เลยเฮ็ดเล่นๆไปวันนี้พ่อเราก็เลยซื้อถือจังซี่นะหนูก็เลยเฮ็ดเล่นมาเรื่อยๆจังซี่นะแต่ว่าก็บ่ได้บอกไผดอก
้ สื่อถือ ก็เลย โอ้พ่อก็เลย อืม
จ้า
ครับพ่อก็เลยว่านั่งเฮ็ดให้พ่อแน่สิทีก็เลยเฮ็ดไว้เรื่อยๆ
จ้า จ้า
ก็เลยเป็นที่มาของสูตร
ค่ะ
ตามสถิติที่เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยครับผมเดินดีประมาณจักงวดนะครับตามที่เดินมาตามที่เฮ็ดมา
เอ่อ มันมันเข้ามาทุกงวดเลยค่ะมันมันสิมีประมาณหกเจ็ดงวดแล้วก็จะเว้นไปหนึ่งงวดจังซี่นะจ๊ะแล้วก็จะเข้ามาอีกจังซี่นะคะ
ครับ ครับ ช่วงที่เว้น
เข้ามาก็ลด
ครับช่วงที่เว้นเว้นโดนมาครับเมื่อกี้เว้นช่วงไหนครับ
เว้นแค่งวดเดียวค่ะ
ว่าก้อนหน้าก้อนที่ทีมงานสิมาตามบ่ครับ
อ่า ก่อนหน้าทีมงานมาตามนี่เอ่อมันบ่เข้าอยู่งวดหนึ่งค่ะ
ครับ
เอ่อของ งวดเดือนพฤศจิกาไหมค่ะ
โอ้โดนเติบนะครับผม
ค่ะ
ตัวเลขที่เจเฮ็ดคัดออกมานี่ในในสูตรของเจนี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีประมาณจักชุดจักหางครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นชุดเป็นหางมันเป็นแบบใด
แต่ที่แน่ๆ
แต่ว่าที่เคยเฮ็ดมานี่มันมันจะเป็นแบบนี้ไหมคะ
หนาตึบเลยตัวนี้
จ้ามันก็จะเป็นขางขึ้นขางแรมเมียงประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
แล้วคราวนี้เฮาก็มาจับใส่กันเองสิไหมคะ
ครับ ว่าง่ายก็คือว่าเป็นตัวเลขที่ชอบ
แม่นค่ะ
ครับเพราะว่าเราคำนวณออกมาได้แล้วตัวเลขการคำนวณมันก็ค่อนข้างจะหลายเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
บัดนี้เราก็เลยมาจับเอาตัวที่น่าจะชอบที่สุดน่าจะมาที่สุด
ค่ะ ค่ะเฮาก็นับ
ครับ
เอ่อหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์จังซี้พอพอมันตกวันใดเฮาก็จังมาจับเลขตัวหลักของมันจังซี้แหมสมมุติว่ามื้อนี้มื้อนี้มันออก
ครับ ครับ ออกวันพฤหัสงวดนี่แม่นบ่
แม่น
แน่นเอาวันพฤหัส
ครับ ครับงวดพฤหัส
จ้า ก็สิอยู่ที่หลักห้าเด้อค่ะ
อ๋อเอา
จังซี้
เลขแล่นมีแล่นนำบ่ครับนี่มีวิ่งนำบ่ครับนี่ นี่นี่แล่นแล่นกับวิ่ง
วิ่งวิ่งเป็นยังไง
วิ่งเลขวิ่งไหมครับ
วิ่งหมายถึง
เลขตัวเดียวครับ
เลขตัวเดียว
ตัวเดียวอะค่ะ
เลขตัวเดียว
ครับ
โอ้ยไม่ค่ะก็บ่มักเล่นหวยเนาะ
ครับ
โอ้
แต่เลยบ่ฮู้
เอาเอาเอาครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
คำนวณอย่างเดียวจ้า
เอาเอาตามนั้นได้ครับท่านผู้ชม
จ้า
คือคำนวณให้พ่อ
อ่า
แม่นค่ะ คำนวณไปแล้วพอเพิ่นมักเพิ่นก็เพิ่นก็หยิบขึ้นมาจังซี่แม่จ้าเพิ่นก็จับใส่จังจังจังนางนี่นางนางจะมักจับ
เอาไปซื้อเพิ่นถือสิ
มาจังซี่ อ่ามาจังซี่แน่แล้วก็เลขถ้ามันมีช่องนี้ก็สิจับมาจังซี่แน่จังซี่นะ
อืมคือเลขในกำลังตาราง ทั้งหมดทั้งหมดมีนี่ก็จังเห็นเนี่ยเนาะครับมาเก้าโตบ่ครับเลขกำลังบ่น้อยกว่า
แม่น บ่บางโตแม่นจ้าบางมือก็สิบ่คือกันมันแล้ว
แต่ละเดือนบ่คือกัน
ครับ
แต่ข้างขึ้นข้างแรมไหมค่ะ
ยกตัวอย่างงวดนี้ครับงวดงวดนี้ครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างยกยกตัวอย่างวันนี้
ใส่นี่เลยก็ได้ครับบ่ได้บ่หมองไหนมันน้อยหมดแล้วบ่
เปิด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 หน้าไม้นะบ่
มันเอาเอา
เบิด
เป็นหยัง
อ่า
เอาไหม โอ้สมมุติเลขของอาจารย์เพิ่นมีแต่เลขเด้นี่
ค่ะมีแต่เลขค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะหนูไปเอาอันนั้นก่อน
จ้าจ้าจ้า ครับผม
ค่ะก่อนนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
รอแป๊บหนึ่งครับก๋วยเตี๋ยวเรือรั่นทุ่งครับ
โอ้ นะครับพอถึงใจกัน
ค่ะ อาหารกระแซบเว้ากระถึกใจ
เป็นกัน หารกระแซบ
แม่ค้าก็ใจดี ปกติคนบ่ซื้อเลขนี่เพิ่นก็สิบ่เว้าสู่ฟังแสดงว่าเฮาถามแม่นบ่ค่ะของจังใด
จ้า
ถึงจะงวดแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าถามเพิ่น
ถามเพิ่นเด้อครับ
ถือมาเป็นปีไหม
มาเป็นปีพี่น้องโอ้ย
แมน ถูกมาแล้วเป็นปีปีหนึ่งจะไม่ถูกอยู่ครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง
ครั้งเดียว
ทำ
ก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
แต่ว่าจังสี่กับหมานดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
คนทำไม่ซื้อครับ
แบบนี้แหละจะมันหมานเลย
นี่นี่ตัวเลขหลักมันค่ะของของของเลขประจำวันของมือค่ะ
งวดนี้
นี่ค่ะ
อืม
อ๋อในตารางนี่เป็นเลขหลัก
นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาจับจับคู่ใส่กันแบบนี้แล้วก็จับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ นี่เด้อครับท่านผู้ชมแต่ละมื้อแต่ละวันบ่คือกันเนาะ
ค่ะ
สามารถจับเอาบัตรที่ที่เหลือของเฮาเองเห็นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เฮาตีออกมาได้ยี่สิบตัวสิบสองตัวสิเฮาก็มาคิดพิจารณาเอา
ค่ะเราก็
ครับ
เราก็มาจับเป็นเลขวันมันเอาเลขวันคือเลขตัวหลักแรกเลย
หลังแรกสิอยู่มุมสูง
ค่ะแม่นค่ะ
เฮาก็ทะแยงเอาบ่ครับหรือจังได๋คันจับ
แม่นค่ะก็ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อ
ครับ
อันจังหนูหนูก็มักจับมาจังสี่คือจังหนูบอกอ่ะล่ะบางเทื่อหนูก็จับมาจังสี่จังซี่นะ
ครับ ครับ อืม
บางเทื่อก็ ขอให้เลขตัวนี้เป็นตัวหลักขึ้นมาเลยค่ะจ้า
โอกาสที่สิผิดพลาดมีบ่ครับสำหรับเลขตัวหลักกำลังวันของที่ที่เฮ็ดมาแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับ
พิษหน่อยจ้ะ
ผิดน้อยมากเลย
จ้า
ถามได้เลยเด้นี่
<laughs>
ไปวิ่งได้เลยเอาสิถามเจ้แล้วเราบ่เข้าใจเนาะก็สิถามว่าหลักหน่วยหลักสิบอาจจะบ่ฮู้พอฮู้บ่ครับว่าหลักหน่วยหลักสิบตัวเลขนะครับหมายถึงว่าเลขนี่อยู่หลักใดหลักใดจังซี่นะครับเฮ็ดมาเป็นยี่สิบก็ว่ายี่สิบจังซี่เลยติ
เจเพิ่นจับตะคู่บ่เจ
อ่า
ครับ
จับแต่เป็นคู่บ่
แต่เป็นครูอย่างเดียวครับ
แม่นจ้ะจับถ้าเป็นครู
อ่าแต่เป็นครูอย่างเดียวครับเฮาสิถามว่าหานี่ส่วนมากจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบนะครับย่านเจ้เพิ่นจะบ่เข้าใจเนาะเข้าใจบ่ครับฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ บ่เข้าใจ
เอ้ย
เพราะว่าเป็นคนบ่เล่นอีหลีก็เลยบ่ค่อยรู้แหม
ครับผม
คือเลข
ค่ะ
ครับครับ
ออกวังหันแม่จะคือเลขออกหา
จ้า
ฮู้แต่ว่าเฮ็ดละถูก
สองจังสี่
แม่นค่ะ
ฮู้แต่ว่าเฮ็ดละถูกเนาะนะครับผม
แม่นค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็จ้างทีเจและวงกลมให้นะครับยี่สิบเจ็ดกับเจ็ดสิบ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นตัวที่น่าจะมากที่สุดเนาะเจ เป็นตัวมากที่สุดบอกครับมันไม่มีตัวประกอบเข้ามาอีกบอกครับเป็นเกี่ยวกับความฝันบอกครับเจมัน
ค่ะ บ่ค่ะบ่มี
เป็นก็ให้ไปจังที่ว่า
มากที่สุดคือสองหนึ่งติครับ
ค่ะ
เป็นตัวประกอบ
ประกอบ
เอาก็ลองเอาไปวิเคราะห์เนาะนะครับผมสำหรับแนวทางของเจ๊แตงโม เอาอีกทีนึงนะครับผมสำหรับร้านที่ตั้งที่อยู่หมองนี้นะครับหมองใดจังใดนะครับเพื่อพี่เพื่อน้องที่เพิ่นได้รับชมชิดครับเพิ่นอยู่ละแวกใกล้เคียงอู้ใกล้ๆตัวนี่ไปหาเจ๊แตงโมมันก็นะถ้าได้ไปถาม บ้าขอวลีเด็ดจะครับในนะสินะครับผม
ค่ะสำหรับร้านเนาะค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือลันทูค่ะตั้งอยู่บ้านโนนค้อเนาะค่ะตำบลสะแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะเส้นทางผ่านไปทางโนนจำปาเนาะค่ะหมู่บ้านสร้าง
คันเขาอำเภอสตึกนี่ก็แยกแรกเลยเนาะไฟแดงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับพี่น้องที่เดินทางมานะครับผมครับแยกแรกก็มุ่งหน้ามาเลยวันเถอะ
ค่ะ
เกิดความบ้านน้องข้อเฮานี่ก็เขียนอยู่สังเกตง่ายๆก็จะมีร้านเดียวนี่แหละครับซ้ายมือนะครับหรือจังไดครับ
ค่ะ ค่ะ แม่
กับต้นหยังทั้งหนาทั้ง
ต้นว่าค่ะ
ต้นคูณกับต้นว่านะคะ
ค่ะลูกว่า
ว่าเท่าไหร่ได้เท่านั้น
นะคะ
นะครับการสุดท้ายกันครับก็ต้องขอขอบคุณเจเด้อนะครับที่ได้มาแบ่งปันทีมงานเฮาสุขุสุช่องนะครับผม
ค่ะ
เจครับมีหยังที่ทิ้งท้ายฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นรับชมเจมาสองงวดแล้วเนี่ยบ่ครับที่เพิ่นได้โชคนำจังได๋แบบใดครับ
ค่ะกะผู้ใดถูกบางงวดที่ผ่านมาก็ดีใจนำเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวทาง
ครับ
กะอย่าเอ่อ จังใดล่ะ ให้เป็นให้จ้าให้พิจารณาเอาค่ะ
พิจารณาเอาเนาะ ค่ะ
กะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางซื่อๆ
ครับครับถ้าชอบก็ลงทุน
ค่ะมันก็ดวงไผดวงมันเนาะค่ะ
ครับ
กะสื่อตาม ที่เจ้าของนะคะอย่าอย่าสไปอันนี้หลาย
ครับเอาถ้าพอได้เมืองขัดงวด
<laughs> จ้าจ้าก็พ่อได้ม่วนได้หยังไปจ้า
ถ้างวดหน้าค่อยทุ่มเด้อพี่น้องอันนี้นะครับหาๆนี่ก็จัดหนักครับ
ค่ะ ค่ะ
สถิติเก่าครับขอบคุณเจหลายๆครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณค่
ับ
ค่ะอันนี้คือ
ะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับอันนี้คือแนวทางของเจ๊แตงโมครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่งครับ ชอบทำแต่ไม่ชอบเล่นครับ ถูกทั้งปีครับพี่น้องครับถูกทั้งปีแต่งวดนี้เพิ่นวงกลมให้สองเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ครับ สามตัวเจ็ดห้าสองครับ เอาจากไหนพี่น้องครับไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องเป็นแต่เพียงแนวทางเท่านั้นครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ